นะคะเวลาเราใช้ปั๊มเนี่ยเราจะกรอกน้ำที่บนหัวก็ได้ หรือถ้าเราไม่กรอกน้ำบนหัวเนี่ยเราจะทำตัวสามตาตรงนั้นที่เป็นด้านน้ำเข้า แล้วเราก็จะกรอกน้ำที่นั่นเป็นการล่อน้ำ การล่อน้ำเนี่ยถ้าปั๊มที่เราใช้ประจำจะล่อน้ำครั้งเดียวตอนที่เราติดตั้งและหากว่าเราใช้ต่อเนื่องเนี่ยเราเราก็จะไม่ต้องล่อน้ำอีก หากว่ายังต้องล่อน้ำแสดงว่าให้เราเช็คระบบด้านดูด ระบบด้านดูดว่าถ้าระบบด้านดูดแสดงว่าน้ำมันไม่เก็บในท่อดูด ก็คือว่าต้องไปเช็คที่ฟุตวาล์วที่เราฝังไว้ที่เราจุ่มลงไปในในน้ำอะค่ะว่าฟุตวาล์วเนี่ยยังสภาพดีอยู่หรือเปล่า ถ้าฟุตวาล์วสภาพดี เราจะล่อน้ำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว แล้วก็ต่อไปที่เราใช้งาน มันจะเหมือนกับการกาลักน้ำมันจะดูดน้ำตามกันขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็คือสิ่งที่ต้องเช็คสภาพก็คือว่ายางตัวนี้ ซึ่งเรียกว่ายางปัดน้ำยางตัวนี้จะต้องเกาะติดอยู่กับแกน มือจับต้องขยับไม่ได้ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ยางตัวนี้ขยับได้ น้ำที่อยู่ในส่วนห้องคือห้องของส่วนของน้ำเนี่ยจะไหลไหลแล้วเข้าไปในห้องเครื่อง ถ้าเกิดอาการน้ำไหลเข้าไปในห้องเครื่องเมื่อไหร่ น้ำจะไปปนกับน้ำมัน จะเกิดอาการลูกปืนฝืด เมื่อลูกปืนฝืดแล้วอาการต่อมาก็คือข้อเหวี่ยงของคุณจะหัก ปั๊มก็จะดูดน้ำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นยางตัวนี้มีความสำคัญมาก ต้องเช็คดูว่าต้องเกาะเกาะแน่น ไม่ขยับ ไม่ขยับเพื่อว่าหากมีน้ำไหลไหลจากตรงนี้มา มันจะโดนที่ยางและตกทิ้งไม่ไหลเข้าห้องเครื่อง